ป๊าดจะมาง่วงงามแท้อ้าย
อืม งามจ้ะ
ลูกอีหยังนี่คืองามแท้
มัน
จัก
เป็นนันพัน
ลูกอีหยังบ่แม่
ซื้อถอดมา
ซื้ออันลูกมันมานะแม่มันเขาเจ้าบ่
ซื้อหมื่นหก
โอ้ซื้อมาหมื่นหก
ขาย
อืม
คันขายขายเท่าใดนี่อ้าย
อืมเจ้าของเพิ่น
อ่าได้จะฟัง
<laughs> เฮาน่ะ
จะฟังว่าอะไรเจ๊
<laughs> เจ้าของเพิ่น
อันนี้ก็ขายเขาเจ้าเลย
ขายหรือเปล่าครับเนี่ย
อันนี้สิไปส่งเขาเจ้านี่
สิได้ไปส่งเขาเจ้าอย่างนี้ล่ะ
โอ้เท่าใดล่ะโคมนั่น
เออ
ขายสี่สิบ
สี่สิบเอาเอ๊ะงัวตัวนี้คือคืองัวมาน้ำอันอันอันอีหยังก็ อันอยู่โคกสีแหม
บ่บ่งัวมาแต่พวกกำไร
พวกคำไรมาตรง
เมียเขาเจ้าตายเขาเจ้ายังขายได้กี่ไปให้หกหมื่นเขาเจ้า
อันบักลีดที่อันให้เฮาไปซื้ออันสี่สิบสองน่ะมันทองน่ะ
คนละอย่างบ่มีอัน
หัวลุ้นๆจังซี่ล่ะ
คนละอย่างเลยอันบริสีงามมาสิคนละอย่างบริตัวงามตัวใหญ่ยังที่บริสีนี่พร้อม
เอาไปมันออกลูกก็สิซ้ำนี่แหละโอ้
คนละอย่างคนละอย่าง
เอาตัวแม่คือตัวเถิกนี่
แม่
แม่
โอ้พอซื้อเนาะ
อันนี้มันอ่างไงมัน
มีคนเอาแล้ว
งัวมัน
สีแดง
บ่โอ๊ย
งัวมันถือกเดี๋ยวนี้
โอ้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 จักสิเอาไปบ่นี่
เออสิไปส่งเขาเจ้า
โอ
โอ้ยอย่าไปอะไรอย่าไป
้ สี่สิบติ
อืม
ลูกแม่ทก
ส่งไปขึ้นรถไปส่งเดี๋ยวนี้
ลูก
อ๋อ
บอกว่า
จิมมี่
เออไปส่งอย่างนี้ยังสิเลยไปเบิ่งให้
บีทมาสเตอร์
เออไปส่งให้ผมนั่นแน่
บ่
อ่า
โอ
เมื่อไปอำเภอเทศบาลเด้อ
้ โอ้สี่สิบ
ราคาเท่าใดล่ะ
บ้านของตุเป่าเด้อ
โอ้งามเนาะ
ราคาเท่าใด
จักของตุเป่าอยู่ปะ
เอาไปเบิ่งซะก่อน
จักของตุเป่าปะ
อื
คือเป่า
จักฟาร์มตุเป่าตัวรวยปะ
ม
บ่บ่
ตัวรวยโอ้ง่วงงามเลยตัวลูกมันนี่เป็นตะหักแต่ว่า
เออ
ออกได้เรียบมันนี่
เออ ป
มัน
ไปใส่จิมมี่ใส่ไอ้พวก
าด
โอ้แม่เพิ่นก็ออกกัน
ไอ้บีทมาสเตอร์
เดี๋ยว
ไอ้นั่นตัวนี้
ไป มีมาเตอร์
อันราคาจังใดนะในคอกน่ะ
นี่บัตเตอร์เออแม่นี่บัตเตอร์
ใช่
นั่นน่ะ
แม่เพิ่นก็ออกกัน
ตัวใด มันไอ้นั่นอีใหญ่ๆนั่นลูกมันแม่บอก
นี่ออกนี่บัตเตอร์นะ
อ้อ
ตัวลูกดีเว้ย
ว่าเท่าใด
เพิ่นว่าเท่าใดบุนี่
เอาเอาย่ายไม่ไป
ว่าเท่าใดเขามัน
เหยียบหัวเนี่ยนะ
โอ้ย
ใส่เขา <laughs> เดี๋ยวเขาคอก
เอ๊ะ
โอ้มันจะเข้าคอก
จ้ะ
มันจะหวงลูกมัน
อีแม่นี่เพิ่นก็ว่า
โอ้เป็นดีบัตเตอร์แม่นี่แหละว่าประเภทอัน
ห้าสิบนี่
อันแม่นี่บ่
มันอ้าง
จ้ะ
ดีบัตเตอร์
แม่เดียวนี่
เออผสมแล้วนี่
โอ้สมแล้ว
สมมันเออ มันจะผ่านแล้วล่ะ
ว่าลุ้นเขาตุยตุยเลย
อือ แล้วอัน
ลุ้นลุ้นเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
โอ้สีมันคือ
อ่า
จะเฮ็ดหยัง
งามแท้งัว
ดีบัตเตอร์งามเลยลูกงามแต่เนาะ
มันเดี๋ยวนี้ ฮะ จะไปยืนอีหยังอยู่หั่น
ของกินมักเนาะ
ฮะ
อืม แดงงามเนาะ
อยากก็เต็มเตาเลย
ห้าสิบ อันตัวตัวน้อยๆนี่ก็แยกมาต่างหากบ่นี่
จ้า
เออ
โอ
งัวข่อยละซุ่มนี่สองตัวนี้
้ บ่
เงินเงินกว่า
เออ
โอ้
แล้วก็
โอ้โหพอซื้อตัวแล้วเนาะคันมีเงินเนาะ
ฮะ
ราคาหมื่นกว่าหนึ่ง
แบ่งเอาแม่แก้วอีคุณซ่อนแก้วแมงดา
นี่แม่นี่เนาะ ไปเฮ็ดแม่ซื้อไปอัน
เนี่ยบอก
เออ
ต้นไม้ในตู้เย็น
หมื่นหกนึงน่ะ เอ้างัวตัวนี้คือห้นแท้นี่
เอาลูก มันเห็นยุบไปละ
ลูกบีทมาสเตอร์บ่
จ้ะมันออกพวกจิมมี่อะนะ
เออ
อืมโอ้ยพุ่นน่ะงัวอันฝูงหนึ่งบาดนี้
แม่มันก็สมแล้วเด้
มันแม่มันนี่สมนิกกี้อะ
เอ้า อันนั้นคือมีแต่งัวสีขาวเด้อ <laughs> โอ้ยอันนี้ซื้อมาขายไปเนาะนี่เนาะ
จ้ะขายเบิดทุกตัวแหละซื้อมาขายไปไผมากับมาเบิ่งเอาเรียกเอา
อ๋อ เออซื้อมาขายไป ซื้อ ซื้อมาขายไปกำไรทุกวัน
โอ้ยอย่าชัว
<laughs> เอาอีหลีตัว
อยู่นี่
เออซื้อ
ว่ามันบ่แล่น
ซื้อมื้อนี้ขายมื้อนี้ก็กำไรมื้อนี้
เออตัวนั้นมันจำแม่ท้องเขาเหมือนด้วยนะ
โอ้ยอัน มาเบิ่งงัวอันฝูงขาวบัดนี้ คือมีแต่สีขาวแท้ เฮ็ดจ้ะพี่น้องโซนนี่มีแต่คอกงัว พ่อค้างัว ซื้อมาขายไป กำไรทุกมื้อเนาะจ้ะพี่น้อง นี่อันนี้งัวขาวพี่น้อง ป๊าด พันงัวขาว มีแต่งัวขาว อืม โอ้พี่น้องเอ้ยมันคืองามแท้ มันคืองามแท้งัวเจ้า ป๊าดอันอันอันไทยเดียวกันเซิ่งกันบ่ โอ้เฉพาะมีแต่สีเดียวกันมีแต่สีขาว โอ้พี่น้องเอ้ยงัวงาม ขาวขาวล้วน งามเลยพี่น้องงัวเพิ่น
ผมไปเห็นเนี่ยเนาะอ่าตัว
ไปอีลาไปอยู่น้ำมันเจ้าไม่เด้ออีลาเด้ออือไป
คนมักงัวส่งแบบนี้แหละ
แม่นเลี้ยงง่ายครับนะมันงามดีเลยผมก็มักทรงทรงที่มันมัน
แมนอยู่ มันอ้วนมันงาม
ลูกมันก็ตัวแดงจึ้งครึ่งพุ่นเด้
งามดี
เออ
เขาเจ้า
เพราะว่างัวมันออกออกอันเหล่หัวรุ่นรุ่นนี่มันให้เป็น
อันลูก ลูกก็เป็นมันลั่นอยู่เนาะลูกก็เนื้อ
บัตเตอร์เป็นจังซี่เนาะ
น้ำนมมันดี
แม่นพวกนี้มันให้ทรงลูกตัวง่วงสิ
อืม
ไม่ได้ไป
ไปขึ้นรถอีลาขึ้นรถ
นั่นนะหูพร้อมเอ
อืม
๊
พระเจ้าซื้อไปเลี้ยงอีลา
ลูกเพิ่นเพิ่น หลังตันจะเรือไปละ
ไปไปไปอยู่น้ำเจ้าไม่เด้อไปอีลาไป
มีบัตเตอร์ไปลูกไปขึ้นไป เอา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 บย่านย่านเข้าใจ
เอามาได้จักมือแล้วล่ะงัวแม่นี่ โอ้ซื้อมาเมื่อวานมือนี่มีหม่องไปแล้ว อืม
เนี่ยง่วงง่วงต้องเอาออกหุ่นจังซี่ก็ได้อยู่
แมนแมน
ออกมา
อืม
เออมันให้
มาไหมลาขึ้นรถโลกขึ้นรถ
หลังเหลี่ยมดีป่ะเออวิดแบตเตอร์
โอ้งามเว้ยงัว
บัตเตอร์
เออไปไปขึ้นรถอีลาขึ้นรถ
อ่าอันไหนก็งามคืองัวเลยเอ้
<laughs> น้องหน่อย เบสัน
ย
เออลัดลัด
เออ ลบลบไปเพิ่นกัน
อ่า
เดี๋ยวเอิ้นงัวดูเร็วเอิ้นงัวดูเร็วไปดูเร็ว
ได้กำไรเทียละพันสองพัน
เอ้ ยเอิ้นเป็นบ่น่ะ
อืมแน่
เป็นบ่งัวหน่อยห้อง
นี่จากมันเลย
โอ้งาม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 งัวหน่อยเดี๋ยวนี้มันเป็น
โอ้
มาเตอร์
งัวแม่นี่แต่เป็นพ่อซื้อได้ว่าหมื่นหกนี่ งัวแดง หุ่นกระสูง ขายาว ว้ายอีละไปไหมลูก ไปอีละไปโอ้บักลาเนาะ ไปไปลูกไปไปหาแม่ขึ้นรถนะลูกเด้อโดด
นะเนี่ย
เนี่ย
ได้ไปเรียก
โอ้ย
ต้องมีผู้มาลัดทางนั้น บ่ได้หูจักเรียกว่าแม่อยู่เทิงหั่น
พออย่างว่า ได้
เจ้าบ่ซื้อ
บ่ ขึ้นรถขึ้นรถบังละขึ้นรถ
บ่ครับมาอัน
ขึ้นรถผุนแม่มึงอยู่เทิงรถผุน
ไปเบิ่งว่าให้ครับซื้อว่าให้ครับ
ขึ้นรถเลย
เลอะเลอะเลอะ
โอ้ตาย โอ้ยเนาะตัวสิขึ้นได้นี่เจ็บ
เออบ่มุมคล่องหรอก
อืม อืม ขึ้นยากอยู่
ง่ายๆต้องเป็นตะกินง่ายเนาะกินง่ายน้ำแน่ตัวละเนาะ
ม่วนบ่เคยขึ้นรถเนาะ
อืม
เดี๋ยวเบิ่งลักษณะเป็นตะกินพ่อกินง่ายที่พ่อตา
พี่น้องว่าอันเพิ่นซื้อมาขายไปพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นว่าอันหมื่นหกพอซื้อบ่พี่น้องหมื่นหก งามเนาะ เป็นงัวแม่เด้อพี่น้องเอ้ยงัวแม่ สูงเจินเทิน สีสันสดใสแดงเบิดโต บ่แดงแต่แขว งามพี่น้องงัวคอกนี่งามแห้ง อันนี้ก็งัวแม่ได้อจ้ะนี่พุ่นน่ะ มึงดูนี่งัวแม่ เพิ่งได้จักเดือนนี่ อืม ใหญ่สูงเจินเทิน พี่ พี่น้องมาเบิ่งแม่เพิ่น มันจะแม่เพิ่น บ่ชัดนะพี่น้องเนาะมืด แม่สูงเจินเทินสีแดงจึ้งคือโอ้มันบ่เห็นมัน มันมืดพี่น้องมันมืด <coughs> งามงามงัวเพิ่นนี่ก็ตัวงามงาม
ไปกัน
เฮ็ดจังใดเจ้าสิเฮ็ดจังใดบัดนี้
ที่ท้องลูกมันก็
โอ้สิคล้องลูกมัน สิเอาขึ้นรถขึ้นแต่แม่ลูกบ่ขึ้น ลูกบ่ยอมขึ้นบักละอืม สิเอาไปส่งลูกค่ะ โอ้ง่วนตัวตัวงามๆ
เนี่ย
เอาขวดโหโอ้โห
เอามา
ของงัวหน่อย
เนี่ยมันไปเบียดแม่มครับปวด
เจ้าย่างอันเป็นใกล้มันก็บ่ได้แล้วเนาะย่างเป็นเด เสียกใส่หัวมันโหลด <laughs> หนขึ้นหนขึ้นบักละค่าเสียกแม่อีกละ
เนี่ย
อืมบ่ได้จักเทื่อ
โอ้ยต้องหาไม้มา คล้องเอาเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเนี่ย แต่มันได้ข้อมันแล้วก็ติงวัน
แต่คล้องง่ายตัวละเนาะแต่ว่าน่ะคล้องพวกเขา เนี่ยตำหนาแม่มัน มาเอาข้าวมาให้ตาอ้องนี่นะคล้องปั๊บโลดนี่
เนี่ยครับไม่ผมครับผมเอาของ
เออเอามาให้ตาอ้องนี่คล้อง นั่นน่ะ
บ่ได้
นั่นเห็นบ่มันไหวตูนนี่แหละบัดนี้